จาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังวุปสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังวุปสโมสุโข
ครับในลำดับต่อไปจะเป็นการถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับ ครับเรียนเชิญคณะแรกครับจากท่านธนัทลิ้มสมบูรณ์นะครับท่านนายอำเภอสว่างอารมณ์นะครับท่านปลัดอาวุโสพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ นะครับถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณท่านธนรินทร์สมบูรณ์ ท่านนายอำเภอสว่างอารมณ์นะครับท่านปลัดอาวุโสพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการอำเภอสว่างอารมณ์ทุกท่านนะครับ ในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ คณะต่อไปครับเรียนเชิญท่านอาจารย์จ้อยมาสทนนะครับผู้ประสานงาน สภาผู้สูงอายุในพระราชูปถัมภ์ ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณท่านอาจารย์ช่อยมาสทนผู้ประสานงานสภาผู้สูงอายุ ในพระราชูปถัมภ์ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับเรียนเชิญคุณวิรัตขวัญพงดีนะครับถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับ
เป็น
เออ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณ ครอบครัวคุณวิรัตขวัญพงดีไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับคณะต่อไปครับเรียนเชิญสารวัตรชยานนท์ชาญกิจกันนะครับสารวัตรกำนันตำบลสว่างอารมณ์ครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณสารวัตรชยานนท์ชาญกิจกันสารวัตรกำนันตำบลสว่างอารมณ์ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ และคณะสุดท้ายครับจากลูกๆหลานๆของคุณแม่สุทินเลืองเกษมกิจครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคณะเจ้าภาพร่วมทั้งห้าคณะ ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับขอทุกท่านนะครับได้เตรียมน้ำนะครับและกรวดน้ำแผ่เมตตา เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ให้แก่คุณแม่สุทินเลิงเกษมกิจผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ